วันนี้ภาพนี้ฮะต้องใช้ภาพนี้ฮะนี่ฮะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าฮะพอหลังจากมีข่าวว่าท่านไม่มีชื่อร่วมในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่
ค่ะ ค่ะ เอา
ปรากฏวันนี้ฮะท่านก็เลยแถลงตั้งแต่ที่ทำเนียบแล้วครับคุณผู้ชมบอกเลยบอกว่า ประกาศตรงนี้เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ผมเนี่ย6 ปีที่ผ่านมาผมรับใช้คนคนหนึ่งและพรรคหนึ่งมามากพอสมควรแล้วมันถึงเวลาแล้วที่ต้องเดินจากวันนี้ถึงเวลาที่ต้องประกาศความเป็นอิสรภาพของตัวเองแล้วนั่นก็คือหมายความว่าถ้าพูดกันไม่อ้อมค้อมก็คือว่ามันจบแล้วครับนายเหมือนกัน
อืม อ่า
นะฮะทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมวันนี้ที่กระทรวงเกษตรกรหลังจากนั้นนี่ครับพี่เป๊กแล้วก็คุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าฮะในฐานะเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและก็เป็นรักษาการรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านเลยนี่แหละฮะมีสสนะฮะทั้งหมดตอนนี้ที่อยู่ในมือท่าน
เยอะนะ
34 คน
ค่ะ
พลังประชารัฐ 29 ฮะและพรรคร่วมที่เป็นพรรคเล็กๆเนี่ยนะอีก 5 พรรคฮะประกาศเลยว่า 34 คนนี้จะเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยดังนั้นเอาแล้วท่านอยู่พรรคพลังประชารัฐแต่วันนี้ท่านไม่มีชื่อท่านก็เลยบอกเลยฮะรอให้พรรคพลังประชารัฐขับท่านออกจากพรรคเท่านั้นเองและก็บอกว่าในส่วนของท่านท่านก็ส่งรายชื่อรัฐมนตรีในโควต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นั่นหมายความว่าขณะนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ พรรคพลังประชารัฐบิ๊กป้อมก็ส่งชื่อในส่วนของบิ๊กป้อมไป4ชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าหรือว่าผู้กองนัทก็ส่งชื่อฝั่งของตัวเองไป4ชื่อเหมือนกันให้กับพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน
โอ้โหเดี๋ยวนะไม่ใช่หัวหน้าพรรคแต่ทำไมมีสสเยอะจัง
ก็คือต้องบอกว่าการดูแลไงฮะแต่ทีนี้สำคัญนักข่าวก็เลยถามร้อยเอกธรรมนัสว่าได้คุยกับบิ๊กป้อมไหมคุยกับพลเอกประวิตรไหม
ฮะ อ่า ค่ะ
ปรากฏคุณผู้ชมฮะพูดว่าไงรู้ไหมฮะไม่รู้จะคุยทำไมก็ท่านไม่ใช่ผมแล้วนี่ก็คือไม่ใช้บริการผมแล้วนะฮะก็คือกลายเป็นว่าตอนนี้คุณผู้ชมพรรคพลังประชารัฐแต่ของจริงฮะมี2ขั้วเกิดขึ้นจริงๆแล้วส่งชื่อรัฐมนตรีไปให้พรรคเพื่อไทยทั้ง2ฝ่ายเลยครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง